สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital พี อาร์ Excise คลิปนี้เป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ห้ามขายยาสูบ และข้อกำหนดในการขายยาสูบนะคะ โดยสถานที่ห้ามขายยาสูบได้แก่ ที่ตั้งสถานศึกษา รวมทั้งบริเวณต่อเนื่องและติดกับสถานที่ดังกล่าว ที่ตั้งวัด มัสยิด วัดบาทหลวง หรือศาสนสถาน รวมทั้งบริเวณต่อเนื่องและติดกับสถานที่ดังกล่าว โดยสถานที่ต่อเนื่องติดกับสถานที่ดังกล่าว ห้ามขายเฉพาะยาสูบชนิดบุหรี่ซิกาเรต สถานที่ของผู้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตขายยาสูบ เว้นแต่เวลาได้ล่วงพ้นมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี สถานที่ของผู้ที่อยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตขายยาสูบ สถานที่หรือบริเวณห้ามขายยาสูบ ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ เช่น สถานบริการสาธารณสุข ร้านขายยา สวนสาธารณะ สวนสัตว์ค่ะ ในส่วนของข้อกำหนดในการขายยาสูบนะคะ จะต้องแสดงใบอนุญาตขายยาสูบไว้อย่างเปิดเผยและเห็นได้ง่าย ต้องไม่แบ่งขายยาสูบ ต้องไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงฉลาก หรือราคาขายปลีกแนะนำ ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายว่าด้วยการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ต้องไม่ขายยาสูบที่มีการระบุ หรือแสดงว่าห้ามจำหน่ายบนสแตมป์ยาสูบ ต้องขายยาสูบตามประเภทของใบอนุญาต ต้องปฏิบัติตามประกาศของอธิบดีที่กำหนดในการควบคุมการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเกี่ยวกับยาสูบ หรือบัญชีแสดงการขายยาสูบ หรือการแจ้งราคาขายปลีกยาสูบ ต้องไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงราคาขายปลีกแนะนำ ผู้ได้รับใบอนุญาตขายยาสูบประเภทที่หนึ่ง และประเภทที่สาม ต้องจัดทำบัญชีรับจ่ายยาสูบที่ขาย ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และแบบที่อธิบดีประกาศกำหนดนะคะ และเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะคะ ห้ามขายยาสูบให้กับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หรือห้ามให้เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ขายผลิตภัณฑ์ยาสูบค่ะ